น้องสุทธนันท์นะครับจากนวันนะครับโรงเรียนม.5 โรงเรียนสรวนะครับได้เก็บเงินจำนวนเท่าไหร่ 11,000 บาทนะครับได้ที่โค้งโรงเรียนบ้านนาแพงนะครับ ก็วันนี้ก็มีคุณจารุวัฒน์ โคตรวงศาเนาะ
ครับ
ก็มาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของเงิน
ครับ
และก็ติดต่อขอรับเงินคืน ซึ่ง ถามว่าจากการสอบสวนต่างๆเนี่ยก็คือ
โอ้ย
ของเราเนี่ยเงินก็คือเงินเนาะ
ครับผม
ก็ตำรวจก็ต้องใช้เวลาในการ ประกาศหาเผื่อคนอื่นมีเกิดมีมา แจ้งบอกว่าเงินหายเหมือนกัน 2-3 คนอย่างเงี้ยนะครับการพิสูจน์ก็จะยากขึ้นแต่โชคดีตรงที่ว่าไม่มีใครมา ประกาศหา นะครับไม่มีใครมาติดตามเงินหายนะครับก็มีท่านคนเดียว ในเบื้องต้นตำรวจก็เลยเชื่อว่าท่านเป็นเจ้าของเงินที่แท้จริง นะครับก็วันนี้ก็ได้มอบเงินไปนะครับและก็ ของน้องสุทธนันท์นะครับก็ถือว่าเป็น บุคคลถือว่าเป็นตัวอย่างได้นะครับไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน นะครับที่เก็บเงินของตกหล่นได้แล้วก็ เอามาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศหาเจ้าของที่แท้จริงนะครับถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี นะครับก็ วันนี้ก็เดี๋ยวผู้กำกับในนามของสถานีตำรวจภูธรศรีเมืองก็จะออกใบประกาศให้ นะครับเพื่อไปทำ portfolio อะไรต่างๆนะครับ และก็ ขอให้น้องนะครับจงทำดีจากวันนี้ไปนะครับ ก็อยากประกาศให้ทุกคนรู้ว่าก็คือ ถ้า ของของเราหายทุกคนก็คงจะเสียใจนะครับแต่ถ้าน้องเป็นคนเห็นแก่ตัวหยิบแล้วเก็บเข้ากระเป๋าเลย มันก็ไม่มีใครรู้นะครับแต่ด้วยสำนึกอันดีของน้องก็ทำให้ น้องนำเงินมาประกาศหาเจ้าของนะครับก็ต้อง แสดงความ ชื่นชม ในความ เป็นคนที่มีจิตใจดี นะครับแล้วก็ ต้อง ให้
น่าจะดูดดึงแบบติดกับเงินส่วนนั้นออกมาตกไว้ข้างนอก แล้วทำให้มันหล่นหายไปครับ มันหล่นก็คือจุดแรกหล่นที่บริเวณลานจอดรถที่บ้านผม จำนวนหนึ่ง แล้วก็น่าจะตกอยู่บริเวณ ผมคิดว่าน่าจะตกบริเวณบันไดรถหรืออะไรประมาณนี้นะครับอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเส้นทางเดียวกันที่ผมใช้เส้นทางในการ ขับรถผ่านนะครับ แล้วน้องเขาก็มาเจอในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่มันหล่นหายไปครับ
หายทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมด
รวมทั้งหมด 22,000 บาทครับ
ครับแต่น้องเจอ 11,000
ครับประมาณ
อีก 11,000 นี่เจอไหม
เจออยู่กลางลานตัวเอง 9,000
ครับ การลาตัวเอง 9,000
ครับผมลูกน้องก็เก็บได้แล้วนำมาส่งคืนที่หน้าบ้าน
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
ครับสำหรับผมนะครับผมก็ยินดีกับเจ้าของเงินนะครับ เพราะว่าเงินแต่ละบาทไม่ใช่หามาง่ายๆบางคนเงิน10,000ก็อาจจะเป็นเงินเดือนของเขาเลยก็ได้ครับ ผมไปเจอกับที่ก็เลยว่าแบบมันไม่ใช่เงินตัวเองก็เลยแบบ นำมาหาเจ้าของไปแจ้งความเพื่อหาเจ้าของแท้จริงเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาเงินไปนะครับมันก็จะเป็น มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นครับ ครับ
ครับ ก็ส่วน นี้นะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดมากก็ขอขอบคุณน้องๆขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทุกๆคนทุกๆฝ่ายนะครับที่ ได้ แบบเก็บรักษาไว้ให้ครับ แล้วก็รู้สึก ดีใจกับ แทนน้องแล้วก็ครอบครัวของน้องเขาด้วยครับที่เป็นคนที่มีคุณธรรมครับ เก็บของคนอื่นได้ไม่เอามาเป็นของตนและพยายามนำส่งคืนเจ้าของนะครับขอบคุณครับ
สุขภาพร่างกายดีนะครับ สังคมสิ่งแวดล้อมดี เศรษฐกิจดี เมืองศรีดีนะครับ ก็ อันนี้ถือว่าดีตัวแรกเลยนะครับ ของเราถือว่า ประสบความสำเร็จ นะ เพราะว่าของเราเนี่ยเมืองศรีดีต้องเริ่มที่จิตใจ อันนี้เป็นสักขีพยานแล้วว่าเมืองศรีดีเรารณรงค์เริ่มได้ผล เนาะ
ต่อโรงเรียนแล้วก็อำเภอเราด้วยครับ เพราะว่าเป็นการ ทำของ ที่เจ้าของเขาทำหายนะครับนำคืน แล้วก็ เป็นการ สร้างแรงบันดาลใจให้กับบางคนนะครับ ที่ ยัง ไม่มีจุดหมายหรือว่าอะไรนะครับ เป็นที่น่ารัก ของสังคมเพื่อนๆนะครับ ตั้งแต่ ประถมช่วยเหลือเพื่อนตลอดครับ แล้วก็ อยาก ให้รักษาความดีนี้ไว้ตลอดไปครับ ขอ เราจะ ประชาสัมพันธ์ ทางโลกออนไลน์ส่วนมากนะครับ ทางโซเชียลเพราะว่าเด็กสมัยนี้ชอบโซเชียลเป็นหลักครับ เข้าถึงง่าย แล้วก็พยายามประชาสัมพันธ์ ว่ากิจกรรมมีกิจกรรมหรืออะไรเราพยายาม เข้าถึงตัวครับ
ครับผมขอบคุณมากครับก็ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีและก็อยากให้น้องๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ รักษาความดีรักษามาตรฐานตัวนี้ไว้
อาจารย์
ก็ รู้สึกภูมิใจใน ลูกน้องในหน่วยงานมากนะคะ ที่เป็นคนดีของสังคมค่ะ ขอชื่นชมค่ะ
ไม่ ไม่ใช่600ครับ
สอง